เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OJVP วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นเกม Minecraft นะ แต่วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PUBG MOBILE นะครับผม ไป เดี๋ยวเอาโหมด Arcade ดีกว่า ผมชอบเล่นโหมด Arcade เอาอะไรดี สนามรบด่วน โอเค แบบเดียว โอเคครับ ไปเลย ไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงในเกมมันจะดังหรือเบาไปนะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับผม ไปตอนที่อยู่บนเครื่องบินเลย โอเคครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะ ดูเลย เดี๋ยวดูก่อน ไปแถวไหนดีเนี่ย ฝั่งแถวๆนู้นก็แล้วกันนะ ไม่อยากไปตรงกลางมาก เดี๋ยวแตก โอเค โอเค กลางร่ม กลางร่ม ตรงนี้เลย เอาหลังตรงกลางก็แล้วกัน ลง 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 ปึ๊บ โอเค เก็บของ เก็บของ ปึ๊บ มีเสียงปืนมาด้านหน้า ได้กระเป๋ากับแมกกาซีน แล้วก็มาหลังนี้ ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะ เปิดพัดลมอยู่ ไปเก็บมาก่อน น่าจะมีลูกซองแน่เลย เดี๋ยวคุณ อุ๊ย ปาผิดที่ ไม่ก็ไปแล้ว ไปฝั่งนี้นะ เพราะว่าเขาน่าจะยังไม่มีปืนนะ ตะกี้ผมเห็นเขาวิ่งมือเปล่าอยู่ ยังไม่มีอะไร มีถังน้ำมัน มีเสียงระเบิดฝั่งนู้นนะครับ เรายังไม่เจอปืนเลยเนี่ย อุ๊ย คน นี่เจอคน คนอะไร อุ้ยอุ้ย มีปืน เพื่อน อย่าพึ่งนะเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิง อุ้ย ไปแล้ว ยิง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  จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นด้านบนเลยดีกว่า ผม ไม่มีปืนเลย วันนี้เป็นวันโชคร้ายของผม เขาน่าจะไม่ตามมาแล้วนะไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้ว เดี๋ยว เขียนนั่งตรงนี้ก่อน
เกือบตายรอดมาได้ นู่น
อยู่ตรงนู้น พันยาพันยา มีปืนบ้างเนี่ย
ปืนไม่มีเลยเหรอโอ้โห มีแต่กระสุน
โอ้โห
My God ไม่มีปืนเลย
ลงลงลงค่อยๆลง
ปืนยังไม่มีสักกระบอกจะไปสู้เขาได้ไง
เร็วๆ ว่าในนี้คงมีตึกนะเฮ้ยในนี้คงมีปืนนะ <laughs>
พูดผิดโต
มีถังน้ำมัน แต่ไม่เจอปืนเลย มีคนมาแล้วด้วย ประตูเปิดอยู่ ไม่มีสักกระบอกหนึ่ง my god
ต้องมีสิ โอ้โห ไม่มีเลย <laughs> อะไร อยู่ดีก็ขำน้องผม ขำเพลงสงสัย
เฮ้ยไม่มีปืนจริงๆ
ไม่มีปืนจริงๆเลยนะเนี่ย ตายแน่นอนผม ตรงนี้วงบีบแล้ว เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้กระบอกแรก โอ้ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าวงบีบ โอ้
แค่วงบีปีด้วย
พระเจ้าส่งปืนมาให้แล้ว กระบอกหนึ่งเป็นปืน ลูกซอง มันไม่มีลูกเอ้ยมันไม่มี RPG อันนี้เป็นสนามรบด่วน
แล้วหมดปกติมีไหมอะ Free Fire มีนะ
เดี๋ยว ลูกซองนี้มันติด scope ได้แต่มันก็ยิงได้ไกลอยู่แต่ไม่ได้ไกลมากนะ
สเปซก็มี scope
อันนี้สามารถติด scope แบบ scope เล็งไกลๆได้เลยอะ
scope สไนเหรอติงไกลๆได้
scope สีน่าจะติดได้นะ ตอนนั้นเหมือนจะติด วงมาแล้ว เหลือกี่คนเนี่ยเหลือ3คนถ้ามานับผมก็2เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
มันมาเป็นสองหรือเปล่า ถ้าเจมาหนึ่ง
เจอแล้ว
วิ่งแล้ว
ผมจะอยู่ขอบวงก็แล้วกัน อยู่ตรงนี้แหละ นั่งสิ
PUBG มันนั่งได้ด้วย
นั่งได้สิปะโท
นั่งยังไง นั่งบนโซฟา ไหนขอดูหน่อย
ไม่อันนี้มันนั่งเอ้ยไม่ใช่นั่งย่อพูดผิด มันมีลูกซองนั่นแหละเขาเรียกลูกซองอะไรด้วย มันจริง2นัดติดกันได้แบบปึ้งๆเลย ลูกซองอะไรแล้วผมจำไม่ได้เขาน่าจะหาผมอยู่แน่เลย แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนไม่รู้ แต่คน นู้นอยู่ด้านหน้าผม เขาหาผมอยู่แน่เลย แน่นอนเลย
เอ้ย
ตอนนี้ ยังเหลือ3คนเท่าเดิม ถือระเบิดแฟลชไว้ ให้เขาอยู่ด้านหน้าเรา อีกคนหนึ่งเขาอยู่ไหนอะ ผมอยากรู้จริงๆ อยู่ตรงนี้กันก็แล้วกันนะครับ น่าจะปลอดภัยอยู่นะ วงใกล้บีบแล้ว กดผิด โอเคครับวงบีบแล้วตอนนี้ คนเหลือ3คนเหมือนเดิมครับ อีกคนหนึ่งเขาอยู่ไหน กดผิดอีกแล้ว นี่เสียงเท้าครับ ผมได้ยินเสียงเท้า
อุ้ยอุ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยยิงไกลจัง โอ้เกือบตาย โอ้โอ้โหตาย โดนคนนี้ยิงแม่ก็กำลังจะฉีดยาเลย ได้ที่สามไม่เป็นไร โอ้ก็ยังดีก็ยังดี เล่นอีกสักตาไหม เอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นใหม่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย